สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เจ้าปี้นายน้อง มิตรแก้วสหายคำ วันนี้ป้าแมวจะปามาชมเจ้านะคะ สถานที่ประชุมคณะรัฐบาลนะคะ ของ Wallonie หรือว่าเบลเยียมเขตภาคใต้นะคะ อาคารสีส้มนี้มีชื่อว่า Hospice Saint Gille นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี 1668 นะคะ นั่นเขาจะเขียนไว้ตรงปลายยอดสีส้มๆ นะคะ ระหว่างเสาไฟนะคะ 1668 ซึ่งเมื่อก่อนนี้มีความสำคัญยังไงนะคะ สมัยก่อน เมื่อประมาณตอนที่สร้างจุดประสงค์คือเป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล เพราะว่าสมัยก่อนวัดโบสถ์กับผู้คนกับประชาชนนี่ก็จะมีอิทธิพลใช่ไหมคะ จะเป็นศูนย์รวมนะคะ ศาสนาจะมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อความศรัทธาเป็นศูนย์รวมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีบทบาทคือนักบวชหญิงนะคะ หรือว่านันหรือว่าแม่ชีนะคะ เป็นผู้บริหารนะคะ แล้วก็จะคือควบคุมทั้งหมดเลย เป็นผู้บริหาร อาจจะมีหมอมีพยาบาลนะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีที่อื่น มีตรงนี้ที่เดียว เมืองเขาก็คงจะยังเล็กๆ อยู่นะคะ ยังไม่ขยาย หลังจากนั้นพอสงครามก็จะมีการเปลี่ยนแปลง การปรับใหม่ ก็คือมีโรงพยาบาลใหม่เพิ่มหลายจุด เท่าที่เห็นนี่ก็คือเฉพาะของรัฐบาลก็สามจุดนะคะ ที่ใหญ่ๆ เฉพาะในเมืองนี้นะคะ ตรงนี้เลยสามจุด แล้วหลังจากนั้น ตรงนี้ก็เลยปล่อยให้รกร้างนะคะ รกร้างเลย ไม่มี คือปล่อยเลย ไม่ได้ทำอะไร หลังจากนั้น 60 ปีนะคะ ก็คือประมาณป้าแมวก็คงประมาณเล็กๆ อยู่ 3 ขวบประมาณนั้น เขาก็จะมารีโนเวทนะคะ มารีโนเวทข้างใน แต่ว่าข้างนอกก็ยังคงสภาพอยู่นะคะ จะปรับนิดหน่อย แล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่ประชุมรัฐสภานะคะ ประชุมคณะรัฐบาลตรงนี้นะคะ ของเขต Wallonie อาคารนี้น่าจะ 700 ปีนะคะ เพราะสร้างตั้งแต่ปี 1668 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ผู้คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ จูงหมาจูงแมว ตรงโน้นที่มีเด็กแล้วก็มีมัชฉือเดินตรงนั้นนะคะ ที่เส้นล่างที่สะพานเส้นล่างคือ เฉพาะเป็นก้าวเป็นบันไดนะคะ บันได สำหรับจักรยานก็จะสายบน แต่ช่วงนั้นคือที่มาดามเดินพร้อมหมานะคะ ตรงนั้นคือช่วงหน้าร้อนไอช่วงหน้าหนาว ไม่มีคนแบบนี้นะคะช่วงหน้าหนาวป้าแมวจะแอบมา เดิน บางทีก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงหลายรอบเลย เพราะว่ามันจะทำให้ ไขมันในเลือดดีขึ้น แต่ก็เปล่า ก็ยังกินยาอยู่นะคะ กินยาคุมอยู่ เพื่อความปลอดภัย เพราะเราไม่รู้ว่า จะอันตรายแค่ไหน หมอที่นี่เขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องกิน แต่ป้าแมวก็ยังกิน แต่พอหน้าหนาวมันหนาวไม่อยากจะออกไปบ่อย แล้วถ้าไปปีนตรงโน้น มันก็ลื่นแล้วมันก็ชันมากนะคะ มันไม่ปลอดภัย สังเกตดูนะคะ วันนี้ลมมากเลย ลมแรงมากๆ ตรงนี้เป็นที่สำหรับปิกนิกได้เลยนะคะ สำหรับปิกนิกได้เลย เพราะว่าเขาจะมีที่ให้นั่ง ตรงนี้นะคะ หิ้วปิ่นโตมานั่งรับลมชมวิวได้เลยนะคะ จะมีข้างล่างอีก ข้างล่างที่ริมแม่น้ำนะคะ แม่น้ำนี้ไหลมาจากฝรั่งเศสนะคะ มาเจอมาผ่านชาลัวนะคะ ตรงสะพานนะคะนี่คือ แม่น้ำชอม นะคะ แล้วก็จะมารวมกับแม่น้ำเมิร์ส ที่นี่เป็นเหมือนแหลมยื่นออกไปนิดนึงนะคะ ที่เป็นข้างล่างจะเป็นภัตตาคารนะคะ ข้างล่างเป็นภัตตาคาร ลมแรงมากเลยนะคะ สังเกตดู ทุ่นที่เป็นสี นะคะสีขาวๆ แรงมากเลย ต้นหญ้าปลิวนะคะ นี่อีกจุดหนึ่งเป็นจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวก็จะมีบันไดให้ขึ้นสองฝั่งเลยนะคะ จะให้ดู นะคะสองฝั่ง ฝั่งนี้โอ้ยฝั่งนี้ด้วย ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงมากๆโอ้โห จะปลิวแล้ว นี่นะคะ เดินฝั่งโน้นเดินลงเดินลงได้เลย นะคะ อาคาร Hospice Saint Gille วันนี้มีตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดคลองถมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ